สวัสดีครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ กับส่วนหนึ่งของไก่ของผมครับ ไก่แจ้ทอมแทมครับ ยังคงยันสีเดิม ก็คือยังเป็นกลุ่มแฟนซีสามสี แล้วก็เป็นเทานะครับ กลุ่มพื้นเทาครับ เทาเปอะเทาเกล็ดปลาครับ เรามา เอามาตากแดดครับ ทยอยทยอยออกมาแล้วกันนะครับ ก็จะออกมาเรื่อยๆ ทั้งวันเลยแล้วกันครับ วันนี้กับน้องไก่ วันนี้ได้อยู่บ้าน ดูแลน้องไก่ ตัวเล็กตัวใหญ่ ใครผ่านไปผ่านมา อยากลองแวะมาชมนะครับ เข้ามาชมได้ครับ เข้ามาเลือกได้ครับ หนาวไหมน้องไก่จ๋าสวยบ้างขี้เหร่บ้างนะครับ ตามสภาพ ตลอดปี หกสาม ที่ผ่านมา แล้วก็ที่ผ่านมานะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ชื่นชอบ กดไลค์ กดแชร์ มาตอบมาเม้น รวมไปถึงอุดหนุนน้องไก่ทอมแทมนะครับ ปี หกสี่ ก็ยังคงมีน้องไก่เช่นเดิมครับ เราจะเลี้ยงน้องไก่แจ้ไปด้วยกันนะครับ แล้วก็พัฒนาสายพันธุ์ไปด้วยกันเนาะ ปีหน้าไม่รู้จะมีการประกวดหรือเปล่า ช่วงนี้ก็โควิดก็กลับมาอีกแล้วนะครับ ดูแลสุขภาพนะครับ ดูแลตัวเองให้ห่างพ้นจากโควิดนะครับ ไวรัสร้ายนะครับ แล้วก็ดูแลตัวเอง ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดีนะครับ สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งไหนก็ให้สมมุ่งมา่ปรารถนานะครับ ร่ำๆรวยทุกคนเลยนะครับ สวัสดีและขอบคุณครับ